การปั่นจักรยานถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่รับความนิยมมากขึ้นในปัจจุบันนะคะ หลายภาคส่วนพยายามพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมานะคะ เพื่อให้การปั่นนั้นสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เช่นเดียวกับความร่วมมือของทาง True Corporation และสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ พัฒนา Bike Tracking ขึ้นมาเพื่อติดตามและแจ้งเหตุที่เกิดขึ้นจากการปั่น
ทรู คอร์ปอเรชั่น ตอกย้ำความเป็นผู้นำนวัตกรรม และเทคโนโลยีด้าน ไอ โอ ที หรือ Internet of Things ผ่านเทคโนโลยี แคท เอ็ม วัน Bike Tracking ซึ่งเป็นระบบติดตามและแจ้งเหตุสำหรับรถจักรยาน ที่เกิดจากการพัฒนาร่วมกันของ True Corporation กับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ผ่านการติดตั้งอุปกรณ์ตรวจจับตำแหน่ง โดยมีระบบเซ็นเซอร์ควบคุมการทำงาน หากรถจักรยานล้มหรือเกิดอุบัติเหตุ ข้อมูลของตัวรถจักรยานจะถูกส่งผ่านอินเทอร์เน็ต ด้วยเทคโนโลยี แคท เอ็ม วัน มาแสดงผลผ่านแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ เพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหลือได้ทันที นอกจากนี้ยังสามารถบันทึกเส้นทางประวัติการเดินทางของรถ และกรณีที่มีการจอดรถจักรยานทิ้งไว้ในที่สาธารณะ ระบบก็จะแจ้งเตือนทันที หากรถถูกเคลื่อนย้ายไปจากตำแหน่งเดิม
สิ่งที่เราคาดหวังจากความร่วมมือในครั้งนี้ ก็คือจะทำให้เกิด Ecosystem นะครับ ความร่วมมือกันระหว่างทางภาคการศึกษา และภาคทางเอกชน เพื่อให้สามารถต่อยอดเกิดนักพัฒนารุ่นใหม่ เพื่อมาใช้เทคโนโลยีลักษณะด้าน ไอ โอ ที ใหม่ๆ ร่วมกัน ให้เกิดประโยชน์กับทางประเทศไทยในอนาคตครับ
ปัจจุบันกิจการการออกกำลังกายเนี่ยเป็นที่นิยมมาก Bike Tracking มันแค่หนึ่งในแอปพลิเคชันที่ ไอ โอ ที สามารถเอาไปใช้ได้ ลองคิดดูนะครับ ถ้าเราอยู่แล้วเนี่ยเราสามารถบอกได้ว่าเราขี่ไปด้วยความเร็วเท่าไหร่ speed เป็นเท่าไหร่ ทุกอย่างส่ง Data กลับมาได้ มีการ process ของ แอปพลิเคชันได้เนี่ยเราก็สามารถรู้ได้ว่าออกกำลังกายเป็นยังไงนะครับ ก็ค่อนข้างจะมีประโยชน์เลยทีเดียวเลยแหละครับ
ความร่วมมือระหว่างสองหน่วยงานถือเป็นความพยายามในการเดินหน้า เพื่อเตรียมความพร้อมสู่การพัฒนาเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ต หรือ Internet of Things สู่ยุค ห้าจี Smart City จากกฤษจังหวัดที่ถ่ายภาพวิลาวันพันธุเกต ทีมข่าว ทรู โฟร์ ยู รายงาน